Got a better place to be, where the only focus is me. Me and weightless, got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams. I'm ready to take the leap, 'cause I've been holding back in the ocean.
สวัสดีเราสหายหน้าตาดีที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคยและในวันนี้แมนยูของเราก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ชื่อมาดริดด้วย OVR 114 เล่นในหลัง 3 นะครับ แผนหลัง 3
Thanks, Derek, as always. The scene is set,
เราเล่นหลัง 4 นะผมลอง
two teams, great playing surface, and a vibrant atmosphere.
หลัง 3 แล้วไม่ ไหวอ่ะเดี๋ยวไว้ลองให้ท่านผู้ชมดูไหมล่ะ
There's all the ingredients for a really exciting game.
<laughs> มันพรุนจัดนะครับ ยิ่งเป็นแบบกองหลังช้าๆแบบนี้ด้วยรู้สึกว่าตามไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่อูกาเต้แล้วจ่ายบอลเสียนะครับ เราจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้โดนมาดริดบุกแล้วโรนัลโดจะให้เบลนะครับ ติดนะครับ ตอนนี้มาซาลาอุยมาที่อูกาเต้รอบนี้มาถึงเอมโบโมนะครับ เอมโบโมดึงยึกยักรอเพื่อนเติมแต่ก็ยังติด จะไปยังไงต่อ มีคนเล่นบอลแรง เราช้าไม่ได้ว่ะเขาสไลด์ เฮ้ยจานไม่เป่าครับ จานกลืนนกหวีดไปแล้ว <laughs> อองลีคืนมาที่ซอน โรนัลโดออกไปที่เบลนะครับ ชิงกับซาก้า โอ้โห นี่แนวรุกของเขาเหรอเนี่ย แล้วเราจะสวนลูกนี้อามัดไหลต่อไปที่คุณย่า คุณย่าซับลองหนึ่งที คุณย่าพลิกแหวก สับแล้วก็ยิงเรียบร้อย จะพากอะไร <laughs> ก็คือมันไม่ใช่ heel chop เว้ยท่าที่ผมเอามา มันคือตวัดชิงด้วยส้น แล้วก็เปลี่ยนเลนนะครับ สับเลน แหวกมาแบบงงๆอยู่
Well, just look
คนเล่นยังงงเลยนะครับ ว่าแหวกมาได้ยังไง ดูมาริอุสกุนย่าตัวเล็กนะเนี่ย แต่โดนกองหลังเขาแบบ
that is.
เบียดมาได้ไงวะ งงอยู่เหมือนกัน <laughs> ปกติต้องโดนเบียดแย่งบอลไปไม่ก็ล้มนะครับ คือว่าแมตช์นี้เราต้องชนะหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนเกมมันล็อกมาแล้วอะเหลี่ยมเมื่อกี้ยังไงก็ไม่น่าไปได้นะ มาเดโลขึ้นมาที่เดโกดาโล เดโกดาโลคืนหลังมาอีกแล้ว ส่งบอลแมนยูที่แท้ทรูนะครับ ขึ้นไม่ได้ก็คืนหลังแบบนี้ <laughs> ติดชึ่งกันอยู่อย่างนี้ทั้งวัน อามัดพลิกมาได้ไปแล้วทำไมจะขึ้นไม่ได้
Yes, they're defending really well at the moment.
คุณอย่าดูถูกแมนยู
Work rate and discipline
ปาริอุกุญญาพยายามจะแหวกอีกรอบหนึ่งรอบนี้ไม่ได้แล้ว
this lead could easily slip away.
ของดีมีรอบเดียว โยนยาวขึ้นมาแล้วโดนประจำเลยลูกนี้ครับ ผมคิดไว้แล้วว่ามันยังไงก็ต้องโดนว่ะ แพทเนี้ยรู้สึกว่าลูกชิปแบบเนี้ยมันยังไงแบบมันชัวร์ท่านผู้ชม ดูนะเดี๋ยวดูนะ ผมขอให้คุณดู
Well, this is a
ไม่ดูนะมีเรื่องแน่นอน
see. He's under so much pressure, but his strength
ดูดิ กองหลังเรามองบอลไปเฉยเลย
cleanly. It's an excellent goal.
<laughs> ผมพยายามแบบ
So the ball is
กดมันวิ่งไปดักแล้วนะครับ แต่ว่ามันยืนมองบอล หรือบางครั้งเนี่ย ผมมงสกัดแล้ว ถ้าเกิดมงอ่ะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดกดมงไปก่อน มันจะมงก่อนบอลตกเว้ย แล้วมันจะมงไม่โดน สุดท้ายโรนัลโดก็จะได้ยิงอยู่ดี ผมลองดูแล้วไง ไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกัน ถ้าผู้ชมมีคำแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่คุณย่า คุณย่าแหวกอีกแล้ว แหวกหมดไม่สนลูกใครแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปแล้ว เฮ้ย คุณย่าแบกว่ะ ตอนนี้ผมมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนิดหน่อยนะครับ เอาคุณย่ามาเล่นหน้าแทนแล้วเพราะว่า
Well, as you can see, he's
คลิปก่อนหน้านี้เล่นเบนจามินเชสโก้ใช่
talent. What a run, what a goal, and what a player he is.
ไหม มันลำบากมากนะครับเบนจามินเชสโก้ skill 3 ดาวอ่ะ มันเล่นยากอ่ะ เวลาเราจะพลิกบอลเราจะหลอกกองหลังอ่ะ นอกจากการพลิกตัวช้าของเชสโก้แล้ว ยังมี skill แค่ 3 ดาวไง มันก็เลยเล่นยากไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง OVR ยังไม่ top ด้วยการ์ด คือการ์ด top อะมีอยู่แต่ว่า เอ้ยอย่าโดนอีกแล้วว่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเรื่องโมก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> คือการ์ด top ของเบนจามินเชโก้มีอยู่นะครับ ที่เป็นการ์ดแมนอยู่รู้สึกว่าต้องเติมไง แต่ว่า ID นี้ผมเล่นสายฟรีนะครับ ผมจะเล่นฟรีแบบไม่ยอมเติมเลยนะ แล้วโดนยิงลูกนี้เซเนลาเมนก็ปัดออกไปได้ ระหว่างที่เราโม้อยู่ ลาเมนบอกกูช่วยมึงหลายรอบแล้วนะ มึงเลิกคุยก่อน กลับสู่เกมอีกครั้ง อามัดลากเข้าไป อามัดดึงยักยัก เอาแล้วอูกาเต้อีกแล้วครับ ทำยังไงได้ คุณต้องสกัดมันออกมา ขึ้นทางซ้าย แล้วก็เสียบอลอีก ขึ้นมาอีก มาเร็วคุณย่าลงไปเอาบอลต่ำเลย เพราะว่า ไม่มีใครลงมาช่วยนะครับ เอมโบโม อามัด เสียบอลอีก จะโดนสวนลูกนี้ โกดาโล ขึ้นมาที่เอมโบโม เอมโบโม ย้ายมาฝั่งนี้แล้ว ครับ
Well, United have played well today, but they've had great
อูกาเต้
fans. Just listen to this noise.
เขาพี่เมนู โอ้ย เอ้ย อันนี้เอมโบโมนี่หว่า เอมโบโม เอมโบโม ผมอ่านชื่อผิด โอ้โห <laughs> หลอนหลอน ขออภัยด้วยนะครับ
It's a good save at just the Right time, but they have
แม็กควาย
forward quickly here.
มาสลาอุย
Bruno Fernandes.
อูโน่ต่อมาที่อูกาเต้
Not a huge chunk of added time.
เมนู เมื่อกี้เนี่ยเมนูทางซ้ายอ่ะ
Ends in defeat
แล้วก็ทางขวาเป็นเอโมโมนึกว่าเอโมโมสลับตำแหน่งขออภัยด้วยนะครับ
It was a poor result, but it was a
พูดชื่อผิด
contest. Both sides had their chances, could have gone either way, but
เมื่อกี้เห็นอะไรไหมโป้งแดงนี่หว่า เอาละ สรุปท้ายเกมกันนิดนึงก็แล้วกัน แมนยูยิง 3 เข้ากรอบ 3 เป็นประตู 2 มาดริดยิง 4 เข้ากรอบ 4 เป็นประตู 1 นะครับ การครองบอล 61 ต่อ 39 ความแม่นยำในการส่ง 91 ต่อ 77 นะครับ ฟาวล์อย่างละ0แล้วก็ล้ำหน้าอย่างละ0นะครับ แบบนี้ไม่มีใครฟาวล์ไม่มีใครล้ำหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจานกินนกหวีดไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยแล้วกัน ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ารู้สึกว่าเล่นง่ายกว่าเดิมนะครับ เล่นในแผน 4-3-3 Attack 3 ตัวบนจะเป็นอามัดเดโร มาดิอุกุนยา และเนโมโม 3 ตัวกลางจะเป็นคอปปี้เมนู บูโน่ ฟอร์นันเดส อูกาเต้ แบ็กซ้ายเป็นเดโกดาโล แบ็กขวาเป็นนุสแลมาสลาอุย เซนเตอร์แบ็กคู่ก็จะเป็นลิซันโดมาร์ติเนสกับแฮร์รี่แม็กควายส่วนผู้รักษาประตูก็คือเซเน่ลาเมนนะครับ ส่วนตัวสำรองก็จะมีมันจะมีเซโก้โรโจเซเซ่ คาเซเมโล เฮเว่น ลุคชอ เรเนโยโร แล้วก็แพทริกโดกูนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสายฟรีพูทีมแมนยูพอได้พอถูๆไถๆไหม <laughs> โอเค ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบผมก็ฝากเอื้อมนิ้วไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กผีตาดำๆคนนี้ด้วยสำหรับสกิลที่เอาไปใช้นะครับ ก็เป็นสกิลง่ายๆ สับขาหลอกเปลี่ยนเลนที่ด้วยส้นแนวข้าง ถ้ายิงหลอกเปิดทางนะครับ เนื่องจากว่านักเตะแมนยูของเรานั้นไม่มีตัวที่มีสกิลถึง 5 ดาวเลยนะครับ สกิล 5 ดาวนี่จะใช้ดีมากเลยนะ ในการเลี้ยงหลบกองหลังในการหลอกกองหลังนะครับ แต่ว่าแมนยูไม่มีเลย ก็เล่นไปตามมีตามเกิดก็เลยเอาสกิลที่เป็น 2 ดาว 3 ดาวส่วนใหญ่มา เพราะว่านักเตะหลายๆคนจะได้ใช้ได้นั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ